สวัสดีครับผมน้าพอดีคือเราครับผมบาวเปวิถีอีสานนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเฮ็ดกระบอกดักปลาไหลหรือบั่งรันดักปลาไหลอยู่นะครับ ตอนนี้เขาจะมาขยายปากกระบอกนะเพื่อให้ง่าเขามันสวมเข้าไปได้นะครับเพราะว่าง่าเขากับท่อเขามันขนาดเดียวกันนะฮะเขาต้องขยายปากมันก่อนให้ง่ามันสวมเข้าไปได้นะฮะ วิธีการขยายปากของผมนะฮะก็ง่ายๆฮะบ่ยุ่งยากผมจะใช้เป็นแก๊สกระป๋องทีนะฮะ พ่นเลยครับ เพื่อให้ เขานุ่มให้เขาอ่อนนะเขาอ่อนปุ๊บเขาก็จะขยายเขาได้ง่ายๆเลย พ่นด้วยการพ่นรอบๆด้วยนะครับให้สม่ำเสมอนะอยากให้สวย พ่นรอบๆเลยครับให้สม่ำเสมอ เมื่อรอบแล้วเขากดเบิ่งครับเขานุ่มหรือยัง ถ้าเขายังบ่นุ่มเขาก็พ่นต่อได้นะครับ นะเมื่อพ่นเขานุ่มแล้วนะครับให้เราใส่ท่อ ขนาดที่เราจะเฮ็ดง่านะฮะมาสวมเข้าไป ง่ายๆครับสวมเข้าไปปุ๊บเขาก็ โยกๆแน่นะครับเพราะว่าหยังเพื่อให้มัน ให้มันหลวมไว้นะครับคันมันแน่นหลายมันจะเอาเขาไปได้นะ นะโยกๆของสีนะประมาณนี้เลย รอให้เขาเย็นนะฮะเมื่อเขาเย็นแล้วปุ๊บเขาก็จะอยู่โตเลย ปึ๊บแค่นี้เองครับอันนี้ก็เย็นแล้ว ขยายได้แล้วจากนั้นเขาก็สามารถเอาง่าเขาสวมออกไปได้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ การขยายขยายปากบางนั่นแล้วก็ใส่ง่านะฮะขยายปากท่อ ใส่ได้หมดนะครับผู้ใดสิเอาไปขยายท่อแบบต่อท่อต่อหยังวิธีนี้ใส่ได้เบิดเลยนะฮะ โอเคครับผมเบิ่งแล้วชื่นชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ